สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไม่มีสาระอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาทำอาหาร ให้ท่านผู้ชมชมด้วยนะคะ วันนี้พี่อ้อไปตลาด ก็ได้ดอกฟักทองมาค่ะ ซื้อเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ส่วนใหญ่เวลาพี่อ้อไปตลาด บางครั้งเราก็ไม่ได้นึกเมนูไปนะคะ ว่าเราจะไปซื้ออะไรมาทำอาหารนะ ก็จะดูที่วัตถุดิบเป็นหลักนะคะ พอได้วัตถุดิบแล้วก็ค่อยมานั่งนึกว่าจะเอามาทำอะไร วันนี้ก็เลยได้ดอกฟักทองมาค่ะ เราก็มีความรู้สึกว่า วันนี้ดอกฟักทองสวยงามจังเลย ก็เลยไปคว้ากล้องมาถ่ายคลิปนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ เอ่อ ทำคลิปนี้นะ เพราะว่ามันก็คงเป็นคลิปที่ไม่มีสาระอะไรนะคะ บังเอิญเห็นว่าดอกฟักทอง อ่า สวยงามเป็นพิเศษ ทั้งๆที่ก็เป็น อ่า ดอกฟักทองธรรมดานะคะ แต่ว่าวันนี้มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฟักทองเนี่ย ดอกฟักทองเนี่ยสวยงามมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะถ่ายคลิปเอาไว้นะ แล้วพี่อ้อก็มานั่งขำตัวเองนะคะว่า เอ๊ะ เราจะถ่ายทำไมเนี่ย ก็แค่ดอกฟักทอง <laughs> บางครั้งเวลาเราทำอะไรก็รู้สึก เอ่อ ขำแล้วก็ตลกตัวเองนะคะ ไหนๆก็ถ่ายแล้วนะ ก็เลย เอ่อ อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้พี่อ้อก็อยากจะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ รวมทั้งเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันนะ ที่พี่อ้อทำคลิปอาหารออกมา เอ่อ ก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกท่าน เอ่อ ได้เข้ามาดูคลิปแล้วก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ เอ่อ ให้กำลังใจต่างๆมากมายนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่อ้ออาจจะไม่ใช่คนที่ทำอาหารเก่งนะ แต่ว่าพี่อ้อเป็นคนที่ชอบทำอาหารค่ะ แล้วก็รักในการทำอาหารนะคะ เมนูที่พี่อ้อทำลงคลิป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเมนูที่ทำทานประจำอยู่แล้วนะคะ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมนูที่อยากจะทำลงคลิป ก็คือ เอ่อ เป็นเมนูที่ อาจจะไม่ได้ทานเป็นประจำค่ะ ใครที่ชอบคลิปการทำอาหารของพี่อ้อ ก็อย่าลืมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ